เมืองทิพย์การละครภูมิใจเสนอละครสองทุ่มตอน ครูน้ำโดนควายทะเลหลอกให้รัก พี่หนุ่มโมโหมากสอนยังไงควายก็ไม่เก็ต ปล่อยให้ทนายรณรงค์คุยควายก็ยังแถต่อ ผลสุดท้ายควายมาออกรายการโหนตัวเป็นๆ ประชาชนก็เลยแจกยำตีนไก่ให้ควายทะเล ไอ้ครูก้าวเผาครูน้ำจนสนุก บอกสำสอนด่าจนจุกลุกไม่ไหว หลังเลิกราไม่น่ารักเสือกใส่ไฟ กะให้น้ำต้องอับอายตายทั้งเป็น ทั้งสองคนโดนสอนรักกามเทพ รักรวดเร็วก็เลยเจ็บหอมกลับเหม็น เอาเข้าบ้านเจอพ่อแม่ก้าวอยู่เป็น เข้าห้องครัวทำข้าวเย็นเล่นทัพพี อยู่บ้านเขาเอาลูกสาวเขามาเล่นไอ้หน้าด้านไอ้เหลือเดนใจดำปี เหมือนชาวนาเก็บงูเห่าเลี้ยงอย่างดี ไอ้ห่านก้าวแม่งเป็นหนี้ไม่มีเงิน น้ำอาสาช่วยประคองร้องพ่อแม่ จะช่วยผ่อนจะช่วยแก้ให้เหาะเหิน เนรคุณแล้วไอ้ก้าวสี่ตีนเดิน ทิ้งคนรักบอกส่วนเกินหมางเมินนาง นางก็ร้องฟ้องพี่หนุ่มกลุ้มกลัดหนอง ค่าใช้จ่ายเสียเงินทองต้องสะสางกลับมาด้วยไอ้ครูก้าวไอ้ไร้ยาง มาแดกฟรีแล้วทิ้งขว้างสร้างความอาย ส่วนพี่หนุ่มทุ่มกำลังเข้าต่อสู้ สอนไอ้ก้าวไอ้ตุ๊ตู่ไอ้ฉิบหาย มึงมันโง่ไร้สำนึกเกิดเป็นชาย ระยำมากเสือกปากร้ายป้ายนารี ว่าแล้วกูก็ปากหมาด่าเป็นชุด ประชาชนก็ตามขุดออกล่าผี ฟ้องแม่งเลยเงินสองแสนปิดคดีต้องสอนสั่งเรื่องกาลีสามีลวง ครูใหญ่ควรไล่ออกแม่งแช่งและสาปเป็นครูบาเสือกใจหยาบบาปใหญ่หลวง อุทาหรณ์เรื่องความรักเหมือนเสี่ยงดวง รจนาโยนพุ่มพวงมลิลา หากเจ้าเงาะผิวดำชั่วมั่วมารับ รจนาไม่ถมทับเงาะขี้ข้ายามเมียป่วยเงาะนวดตีนรจนา หากซึมเศร้าหาหยูกยามาบรรเทา ยามหาปลารจนานั่งอยู่บ้าน เพราะพี่เงาะชอบทำงานไม่โง่เง่า เดินไปแล้วไร่พระเวทปลาเริ่มเมา ว่ายมาหาเยอะไม่เบาเอามาแกง แต่ไอ้ก้าวห้าวและเหี้ยมเตรียมวางแผน กะกินฟรีไอ้ตัวแลนเสือกคำแหง ลูกสาวเขาเราต้องเจาะแบบแมลง แล้วบินหนีให้คนแช่งเป็นแรมเดือน โรคซึมเศร้าเขาคงอยากลากเก้าอี้ ผ้าพันคอพันสามทีเก้าอี้เลื่อน ผ้ากระตุกผูกเงื่อนตายกูอยากเตือน ประชดชายรักโดนเฉือนเปื้อนน้ำตา แม้พี่หนุ่มยังเหนื่อยหน่ายไอ้ควายก้าวให้ทนายมาช่วยเมาคุยกับหมา วันรุ่งขึ้นเดินมาแล้วไม่เลิกราโหนกระแสแสนเหนื่อยล้าหมามาเยือน ประชาชนก็ก่นด่าเป็นสองเท่า เพราะมีหมามานั่งเห่าไส้แทบเลื่อน ฟังไม่ขึ้น รับไม่ได้หันหน้าเบือน ฟันแล้วทิ้งไม่เป็นเพื่อนแถมประจาน มึงแดกฟักพักสมองตรองสามชาติ หากคิดได้เริ่มฉลาดหายหน้าด้าน หรือรอมึงมีลูกสาววัยทำงาน โดนหลอกกินจะแตกฉานงานกินฟรี กรรมนะกรรมซ้ำลงไปให้โลกรู้ หากมึงดีโดนเชิดชูกู้ศักดิ์ศรี ไปลุยไฟเลยไอ้ก้าวจบพิธี เหมือนสีดายอดนารีมีผัวเดียว ไม่เหมือนก้าวเอาตีนเหยียบเรือสองแคม รักรักคบคบหลอกเก็บแต้มไอ้ขี้เหนียว เรียกสี่หมื่นเสือกอิดออดควายจริงเจียว เรียกสองแสนต้องหน้าเหี่ยวนะคุณครู กูรำคาญอีห่านก้าวอีเหาเห็บ เกาะครูน้ำทำครูเจ็บแต่น้ำสู้ เออมันต้องอย่างนี้สิค่อยน่าดู อย่าให้ใครมาลบหลู่ขู่ญาติพง ตาต่อตาฟันต่อฟันมั่นหน้าโหนก งานนี้ใครที่โกหกคนนั้นโบ้ง ใครตอแหลก็แพ้ภัยเป็นขาลง ใครหนักแน่นก็สวมมงเป็นมิสแกรนด์ จบแล้วมึงเสียเวลาด่าไอ้ก้าว โหนกระแสยาวไม่เบาคนแห่แหน ทนายความยังเมื่อยหน้ายังตามแบน ส่วนพี่หนุ่มนั่งยิ้มแป้นแต่แค้นใจ หากมายูโตขึ้นมาเจอไอ้ก้าว มึงตายแน่มึงหายห้าวไอ้ดาวไถ คนเป็นพ่อมีลูกสาวจะเข้าใจ ไอ้ห่านก้าวโรงเรียนไหนรับทำงาน เด็กนักเรียนก็ซวยมากอยากจะบอก จริยธรรมผิวถลอกครูหน้าด้าน กินสองทางรักสองหญิงครูหรือมาร เป็นเรื่องราวครูสันขวานห่านโรงเรียน เกือบลืมไปต้องอวยพรก่อนจะจาก คุณครูน้ำน่ารักมากสอนอ่านเขียน อยากกลับไปโดนไม้เรียวเป็นเด็กเรียน ครูสุดสวยผิวเนียนเนียนแก้มชมพู ไอ้ห่านก้าวเอาอะไรใส่สมอง สาวน่ารักแสนน่ามองนะพวกสู รวยสวยเก่งเปล่งประกายมึงมาดู เห็นรูปแล้วหนุ่มที่รู้ต้องรีบมา โน่นตำรวจโน่นทหารโน่นคุณหมอ โน่นนายกโน่นสอสอวิ่งสับขา โน่นลิเกโน่นแท็กซี่โน่นดารา โน่นกำนันโน่นพ่อค้ามาไวๆ รับบัตรคิวกันด้วยจ้าอย่าแซงแถว หนุ่มน้อยใหญ่หากแดกแห้วต้องรับไหว ครูสาวสวยมีคนเดียวใครได้ไป ทนุถนอมมอบหัวใจไม่รังแก สงสารกันบ้างเถิดหนอพ่อคุณเอ๋ย มีรักเดียวไม่ดูเชยสวนกระแส rare item น้ำจริงใจพร้อม take care น้ำพลาดท่ารักตัวแย้โปรดอภัย เตะตัวเหี้ยเอ้ยตัวแย้แก้ตัวนะ หมดเวรกรรมพึ่งธรรมะผ่านเรื่องร้าย เจ้ากรรมนายเวรในชาตินี้เสือกเป็นควาย มันไปแล้วหารักใหม่อย่าใยดี จบตอน ครูน้ำโดนควายทะเลหลอกให้รัก พี่หนุ่มโมโหมากสอนยังไงควายก็ไม่เก็ต ปล่อยให้ทนายรณรงค์คุยควายก็ยังแถต่อ ผลสุดท้ายควายมาออกรายการโหนตัวเป็นๆ ประชาชนก็เลยแจกยำตีนไก่ให้ควายทะเล
คิดเขียนฟาดพิฆาตโดยกวีประชาชนกระวนประชาชี